ขอแนะนำ New MG HS PHEV มาตรฐานใหม่ของ เอส ยู วี กับความสะดวกสบายที่เหนือระดับยิ่งกว่า เริ่มจากดีไซน์ก็ว้าวแล้ว กับการตกแต่งด้วยทูโทน Monaco Blue ให้คุณมองเห็นการขับขี่อย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ด้วย Full Virtual Dashboard หน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด สิบสอง นิ้ว ครั้งแรกในไทย แสดงผลละเอียดตามหมวดการขับขี่ของคุณ จะอยู่ห่างรถแค่ไหน ก็เช็คสถานะแบตเตอรี่ได้ง่ายๆ ผ่านระบบ iSmart ฉลาดสุดๆ ไม่ต้องกลัวเสียงรบกวน เพราะเรามี เอ็น วี เอช Luxury Silent Space ช่วยให้ภายในห้องโดยสาร เงียบ สุดๆ อยากได้เพลงแจ๊สใช่ไหม จัดให้ เปิด online music ได้เลย เป็นยังไง ระบบเสียง Bose แปดจุดหนึ่ง Sound System คุณภาพเสียงระดับ High End อืม ชิลเลย เปลี่ยนบรรยากาศในรถให้เข้ากับเพลงซะหน่อย แค่ปรับ Interactive Ambient Light เปลี่ยนโทนสีได้ถึง หกสิบสี่ เฉดสี อยากเห็นท้องฟ้าสวยๆ เต็มๆตา ก็แค่บอกเรา
ฮัลโหล เอ็ม จี เปิดซันรูฟ
ด้วย Panoramic Sunroof ให้คุณชมทัศนียภาพได้กว้างขึ้น นี่แหละความสะดวกสบายเหนือระดับที่พร้อมขับเคลื่อนทุกคุณค่าของชีวิต New MG HS PHEV Refinement.